สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ วันนี้มีเสียงยืนยันจากผู้บริหารที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของการบินไทยนะคะ ยืนยันมาตรฐานของสายการบินว่าเป็นไปตามมาตรฐานขององค์กรระดับระหว่างประเทศ และทุกครั้งที่มีการจัดทดสอบการบินไทยสอบผ่าน เรื่องนี้เป็นการออกมาตอบโต้ในส่วนหนึ่งด้วยนะคะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานของแจ็คเด็กที่จัดอันดับความปลอดภัยของสายการบินทั่วโลก 60 สายการบิน ปรากฏว่าจัดว่าการบินไทยอยู่ที่อันดับที่ 53 ผู้บริหารการบินไทยบอกว่าการจัดอันดับของแจ็คเด็กไม่มีความน่าเชื่อถือนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งถ้าย้อนกลับไปดูสายการบินอื่น ๆ ที่ทำงานมานานและเปิดให้บริการมาเก่าแก่กว่าการบินไทย ก็อาจจะไม่ได้มีอุบัติเหตุครั้งร้ายแรง เหมือนที่เคยเกิดกับการบินไทยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
การรับรองมาตรฐานจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO ครั้งล่าสุดเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว เป็นข้อมูลอีกด้านที่บริษัทการบินไทยชี้แจงตอบโต้แจ็คเด็กหรือศูนย์ประเมินข้อมูลด้านอุบัติเหตุสายการบินของเยอรมันที่จัดอันดับความปลอดภัยให้การบินไทยอยู่ที่ 53 จาก 60 สายการบินทั่วโลก แจ็คเด็กเปิดเผยวิธีการคำนวณโดยใช้ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่และจำนวนผู้เสียชีวิตในรอบ 30 ปีย้อนหลัง จากนั้นคำนวณรายได้ของสายการบินต่อผู้โดยสาร 1 คนต่อระยะทางบิน 1 กิโลเมตร แต่ผู้บริหารการบินไทยมองว่านี่เป็นวิธีการประเมินที่ไม่ถูกหลักความปลอดภัย
<coughs> ของแจ็คเด็กเนี่ยเขาเอาจำนวนผู้โดยสารตั้งแล้วเอาจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุไปคิด อันนี้คร่าวๆนะครับไม่ใช่ exactly แต่ IATA เนี่ยนะฮะเราทราบสูตรชัดเจนว่าเขาจะเอาจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วไปเทียบต่อจำนวนเที่ยวบินทั้งหมดที่บิน อันเนี้ยมันถูกต้องตรงประเด็นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ บาง airline เนี่ยฮะอาจจะบินไม่กี่เที่ยวบิน คือมีเครื่องบินน้อย อาจจะมีเครื่องบินสัก2-3ลำก็มี บาง airline มีเครื่องบินเป็นร้อยๆลำก็มี ดังนั้นน่ะจำนวนเที่ยวบินที่เกิดขึ้นมันไม่เท่ากัน การเปรียบเทียบก็ต้องเอาข้อมูลทุกอย่างมาเปรียบเทียบให้ชัดเจน การที่ IATA หรือ ICAO เนี่ยเขาเอาจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับตั้งเนี่ยแล้วหาที่จำนวนเที่ยวบินที่มีทั้งหมดเนี่ยค่ามันก็จะออกมาเป็น.000อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งของการบินไทยเนี่ยนะครับที่ผ่านมา ICAO IATA เราอยู่ในอันดับที่ดีมาตลอด
สายการบินไทยเปิดให้บริการปี 2505 เกิดอุบัติเหตุใหญ่ที่มีผู้เสียชีวิตหรือเครื่องบินใช้การต่อไม่ได้ 9 ครั้ง ตัวเลขผู้เสียชีวิตรวม 239 คนไม่ตรงกับข้อมูลของแจ็คเด็กที่อ้างว่าเสียชีวิต 309 คน อุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่สุดเกิดขึ้นวันที่ 31 กรกฎาคม 2535 เครื่องบิน Airbus 310 เที่ยวบินที่ 311 ชนกับภูเขาในกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาล มีผู้เสียชีวิต 113 คน อุบัติเหตุใหญ่ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้น 14 ปีก่อน เครื่องบิน Airbus A310 เที่ยวบินที่ 261 เสียการทรงตัวพุ่งตกลงไปในป่ายาง ห่างออกไป 2 ไมล์จากสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้เสียชีวิต 102 คน เมื่อเปรียบเทียบกับ 20 อันดับแรกที่แจ็คเด็กรวบรวมสถิติอุบัติเหตุ จะพบว่าสายการบินส่วนใหญ่ไม่เกิดอุบัติเหตุใหญ่ และไม่มีผู้เสียชีวิตในรอบ 30 ปี ที่สำคัญคือ 20 อันดับแรกมีถึง 8 สายการบิน เช่นฟินแอร์ของฟินแลนด์ คาเท่แปซิฟิกของฮ่องกง บริติชแอร์เวย์ของอังกฤษ เปิดกิจการมานานกว่าสายการบินไทย สายการบินที่เปิดบริการไม่นานและมีกิจการขนาดเล็ก อาจไม่สามารถวัดผลกับสายการบินไทยได้โดยตรง แต่บางสายการบินที่มีลักษณะใกล้เคียงกับการบินไทย ก็สามารถรักษาสถิติอุบัติเหตุเป็นศูนย์ได้
คืออย่างนี้ฮะมาตรฐานของ ICAO หรือ IATA ไม่ได้บอกว่าศูนย์เนี่ย คือ ICAO IATA ไม่จัดอันดับ แต่จะมีมาตรฐานอันหนึ่งที่ระบุว่า ในเที่ยวบินเนี่ยกี่เที่ยวบิน การเกิดอุบัติเหตุต้องเกิดได้ไม่เกินเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะกำหนดไว้ว่าถ้าไม่เกินเท่านี้เราคือมาตรฐาน ถ้าเราไม่ผ่านมาตรฐานอันนี้นะฮะเราจะ ไม่สามารถบินเข้าประเทศต่างๆได้นะ เพราะว่าเขามีกฎการบินของเขา มันมีกฎการบินสากล ผมยกอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยจะมี FAA ใช่ไหมครับ FAA นี่เข้มข้นกว่า ICAO นะ แต่การบินไทยไม่เคยถูก disqualify เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ในโลกเนี้ยมีหลายสายการบินในเอเชียที่ถูก disqualify นะ แต่ผมจะไม่พูดถึงว่าเป็นใครนะ เราไปหาดูแล้วกัน FAA นี่คือ
การจัดอันดับความปลอดภัยของแจ็คเด็กให้การบินไทยอยู่ที่ 53 จาก
Federal แจ็คเด็กเนี่ย
60 สายการบินทั่วโลก
เขาเอา สูตรเขาคิดยังไง
ผู้บริหารการบินไทยเชื่อว่าจะไม่กระทบกับความมั่นใจของลูกค้า
เขาไม่บอกว่า ใครเริ่ม เครื่องบินไม่ได้เป็นอะไร
หากเครื่องบินของการบินไทยยังรักษามาตรฐานองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO หรือยังสามารถบินเข้าสหรัฐที่ใช้มาตรฐาน FAA ซึ่งยอมรับกันว่าเข้มงวดมากที่สุด แต่ตัวเลข 30 ปีย้อนหลังที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตของสายการบินไทยอาจไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าสายการบินชื่อดังของโลกจำนวนไม่น้อยที่ทำสถิติไม่เกิดอุบัติเหตุ 100% มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงกว่าแม้ว่าการบินไทยจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามหลักสากลแล้วก็ตามวราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน